ทดสอบว่าเราแต่งหน้าแล้วหน้าเราจะกันน้ำหรือเปล่า ขั้นตอนนี้สำคัญ ขั้นตอนนี้คือจะ cover หน้าเราเป็นลุคแบบวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ย เชี่ย สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลก็จะมาทำคลิป Get Ready with me ฉบับสงกรานต์ที่เราจะไปงาน Festival กันนะคะ ซึ่งประเทศไทยนะคะไม่มีสงกรานต์มาประมาณ 2 ปีเนื่องจากโควิดนะคะ เราก็เลยจะมาทำคลิปนี้เพื่อทดสอบว่าเราแต่งหน้าแล้วหน้าเราจะกันน้ำหรือเปล่า สมัยนี้มันก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ หลายๆแบรนด์ที่ทำแบบว่า waterproof เยอะๆนะคะ วันนี้เราเลยจะมาลองแต่งหน้าฉบับเที่ยวสงกรานต์นะคะ แล้วก็เบลนะคะสงกรานต์นี้เบลจะไปงาน Festival นะคะ เราก็จะมีทำเขาเรียกว่าอะไร haul ปะ
Hual หรือเปล่า
เออ <coughs> อ่านว่า haul อะนั่นแหละทุกคนเราจะทำ haul ที่เป็น outfit ของเบลที่จะไปงาน Festival ก็คือจะใส่จริงเลย3 ลุคเพราะว่าเราไปงาน Festival 3 วันนะคะ ซึ่งคำว่า Festival เนี่ยมันก็จะแบบยิ่งใหญ่กว่าเล่นสงกรานต์ปกติ แกเข้าใจปะเพราะว่ามันจะมีแบบความคอนเสิร์ตด้วยความเล่นน้ำด้วยแล้วมันก็ต้องแบบ
ต้องสวยอะทุกคน Festival มันต้องสวย
เอาจริงบอกก่อนว่าวันนี้ที่เบลเตรียมมา มันก็มีเครื่องสำอางที่กันน้ำแล้วก็ที่เบลคิดปฏิปต่อบวกกับศึกษาดูมานะคะคิดว่ามันน่าจะกันน้ำแหละ ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ work ไหมวันนี้ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมหน้าของเราให้มันน้อยที่สุดก็คือ ทุกคนห้ามลงครีมเยอะ อะไรที่มันเหนียวหน้าคือห้ามลงเด็ดขาดนะคะทุกคน ถ้าใครอยากแบบกลัวแบบหน้าแห้งนู่นเนี่ยต้องบำรุงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบบว่าหน้าเรามันมีความมันหรือว่ามีความแบบลื่นอ่ะ มันจะทำให้เครื่องสำอางไม่ติดนะคะ เบลก็ลงแค่เซรั่มแล้วก็เช็ดโทนเนอร์ แล้วก็เราก็จะมาลงกันแดด กันแดดก็คือสำคัญมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ประเทศไทยร้อน 45 องศามีอยู่จริง วันนี้เราจะใช้กันแดดของ e l l y นะคะ โดยใช้เป็นเจล UVX นะคะ คืออันเนี้ยมันจะช่วยกันน้ำกันเหงื่อซึมง่ายบางเบานะคะ ซึ่งอันนี้มันดีมากทุกคน ตอนนี้เบลให้มันเป็นอันดับหนึ่งกันแดดที่เบลใช้แล้วดี ไม่รู้จะอวยยังไงแต่ว่าเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์นะคะ นี่ทุกคนเนื้อมันก็จะเป็นขาวๆแบบนี้ ทาลงไปบนหน้าเลย โบกเข้าไป แล้วก็อันเนี้ยอย่างคือทาไปแล้วหน้ามันไม่แห้งเว้ยทุกคน มันยังมีความแบบชุ่มชื้นนิดนึงอ่ะ get ปะ และบอกเลยว่าเครื่องสำอางติดดีมาก ข้างเบลช้ำนะคะ พอฉีดหน้ามา เดี๋ยวทุกคนสงสัยอีกว่าพี่เบลเป็นไร ทาแค่ขอบพอแต่วันจริงต้องทาตัวด้วยนะคะทุกคน ไม่งั้น ไม่งั้นไม่ไหวประเทศไทย ต่อมานะคะเราจะลงรองพื้นนะคะ เราก็จะใช้รองพื้นที่มันแบบว่าติดทน 24 ชั่วโมงนะคะเราจะใช้เป็นของ YSL All Hour ซึ่งเราก็ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามันติดทนยิ่งเหงื่อออกก็ยิ่งสวยนะคะ รุ่นนี้มา ทุกคนเบลอะมารู้ว่าสมมติถ้าเราบีบรองพื้นมาใช่ไหม แล้วเราก็แบบทาแบบปื้ดๆอย่างเงี้ย มันเนียนกว่าเราแต้มเป็นจุดๆ
ถ้าไหนเขาบอกให้ใช้ฟองน้ำ
ใคร
ไม่รู้อ่ะ
หมายถึงว่าเอามือแบบละเลงก่อน
อ๋อแต่ก็ใช้ฟองน้ำทา
ไม่ได้แบบเป็นแต้มๆจุดๆอะอย่างนี้คือแบบว่ารองพื้นมันจะดี มันจะแบบเนียนกว่า แต่จริงๆอะเบลไปดูมาเขาบอกว่าถ้าเราเล่นสงกรานต์เราต้องใช้มือ เพราะว่า มันจะทำให้ติดทนกว่าเราใช้พัฟ ลองเขาว่าดีเราก็ว่างั้น แต่เบลไม่ค่อยใช้มือแหละ เพราะงั้นเราจะใช้พัฟแล้วกัน <laughs> มือมันแบบว่า ไม่รู้อ่ะมันลำบากอ่ะ ใช้พัฟแล้วกันตบไป ตบให้มันเข้าไปกับเนื้อเลย พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักหน้าไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้หน้าเราดูดซึมรองพื้นนะคะ แล้วเราจะค่อยลงคอนซีลเลอร์สักประมาณ1นาที ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ เราจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของลากานะคะ เพิ่งได้มา ซึ่งเขาบอกว่ามันมีความติดทน ซึ่งเขาบอกเนื้อมันจะแห้งนิดหนึ่ง มันก็เลยทำให้ติดทนนะคะ แห้งแต่ว่าบางเบา เปิดรอยช้ำด้วย รอสักแป๊บหนึ่ง ให้มันเซ็ตตัว แล้วเราจะ เกลี่ย มา เกลี่ย ว้าว เฮ้ยมันดีอยู่นะเก แต่ว่ากันน้ำได้ไหมอีกเรื่อง เวลาต้องทาไปทั้งเบ้าเลยนะ ไม่งั้นเบ้าตาจะดำ แต่ใต้ตาขาว แต่ก็ปกปิดคางเขียวไม่ได้นะคะ แต่ปกปิดใต้ตาได้ ทั้งหมดที่เราใช้วันนี้ ไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆ ฉันเสียตังค์ซื้อเองทั้งหมดทั้งสิ้น เออตาฉันขาวเลย <laughs> ต่อมา เอาจริงอะบัตรใช่ไหม บัตรเบลแอบไม่แน่ใจว่าเบลจะใช้อะไรดี เบลไม่รู้ว่าไหนทนอะแต่อันนี้ก็ดูทน อันนี้ไม่รู้ทนไหม <laughs> อ่ะ เบลใช้นี้เป็น base ละกัน base แก้ม อันนี้คือ Rare Beauty นะคะ ปกติเบลใช้ประจำวัน มันก็อยู่ทั้งวัน แต่กันน้ำไหมไม่รู้ มาลองแตะเล็กน้อยให้มันเป็น base ของแก้มเราละกันนะ อุ๊ย อ่ะ โดนจมูกไปด้วยไม่เป็นไรๆใช้นิ้วนะคะ นิ้ว tap ลงไป แต่จริงๆแล้วทุกคน ถ้าจะเอาแก้มให้ทนเลยจริงๆนะ ใช้ลิปสติกค่ะ ลิปสติกคือจะช่วยให้ทนที่สุดแล้ว แต่ต้องใช้ลิปสติกที่เป็นแบบลิปสติกติดทนนาน หรือว่าลิปสติกแบบกินไม่หลุดอะไรเงี้ย เช่นแบบพวก tint หรือว่าลิป matte ที่ติดทนนานๆอะไรเงี้ย เบลรู้แล้วเบลใช้ลิปทา มาติดทนชุ่มชื่นสบายปากอันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ของเมอร์เลสกาเขาบอกว่าติดทน เมื่อกี้เราลง base ไปแล้วนะ แก้มไม่แดงไม่มีแรงยิง แต้มๆนิดนึง มันต้องรีบเกลี่ยนะทุกคนลิปพวกเนี้ย ไม่อย่างนั้นมันจะติดเป็นก้อน
คนที่เพิ่งหัดแต่งก็ทาทีละแก้มดีกว่า น่าจะเกลี่ยไม่ทัน
จริงจมูกแบบเป็นก้อนเลยเนี่ย ต่อมาลงแป้งค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญ ขั้นตอนนี้คือจะ cover หน้าเราเบลใช้เป็น L'Oreal Infallible นะคะ 24 Face Wear คืออันเนี้ยมันดังมากในต่างประเทศ แล้วคือแบบพอมันดังในต่างประเทศแล้วมันเข้าไทยมันก็ดังมาก แล้วมันก็หาซื้อยากมากนะคะทุกคน คือถ้าไปตามแบบพวกช็อปหรือว่าแบบพวกร้าน multi-brand อะไรเงี้ย มันจะหายาก มันต้องสั่งออนไลน์ใช่ไหม
อืม
สั่งออนไลน์ข้างในมันจะมีพับแล้วก็มีนี่
ใช่
พกไปด้วยค่ะ <laughs> ตอนที่เราเล่นเราใส่แป้งนี้เข้าไปแล้วก็แบบเติมเติมระหว่างวัน อันนี้เราใช้สี Ivory นะคะ เป็นสีขาวสุดมันจะออกแบบชมพู ก็ tap ไปใต้ตาเลย ต้อง tap tap เอานะทุกคน อย่าไปทาปื้ดๆนะ tap tap กดกดให้มันแบบล็อกเอาไว้ จะบอกก่อนว่าวิธีการแต่งนี้ไม่มีการทดลองก่อนใดๆ
ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ออนก็แปลว่าไม่ติดทน
ไม่สำเร็จค่ะ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ on เสร็จแล้ว
<laughs>
แก้มเมื่อกี้ที่ทาหายไปแล้ว <laughs> เนื่องจากแก้มเราหายเติมอีกค่ะ ทีละจุดพอนะพวกเธอ โหแห้งมาก เปลี่ยนใจละใช้นี้เติม <laughs> ต้องใช้เนื้อน้ำเติมนะทุกคน เพราะว่าเนื้อตินมันไม่ได้อะ เออ ได้เลย คือจริงๆใช่ไหมว่าเราทำแต่งหน้าเนี่ย เราก็ต้องเน้นสวยมากๆไว้ตอนถ่ายรูปตอนแรกก่อน แต่ตอนหลังจากที่เราโดนน้ำเราก็เน้นแค่ว่าหน้าเราแบบไม่แย่ก็พอ <laughs> ส่วนตาจริงๆแล้วตาแนะนำให้ใช้พวกครีมครีมบัดๆหรือว่าใช้ เช่นนี้ละกันสีชมพู ลากลาสนะคะ พวกครีมครีมอะไรอย่างเงี้ยมันจะทนกว่าพวกฝุ่นๆนะทุกคน อ่ะเราก็ชมพูไปเลยดิ แต่จริงๆเราใช้อายแชโดว์ด้วยก็ได้นะ เพราะว่าคือต่อให้มันหายไปอ่ะมันก็ไม่ทำให้ตาเราเลอะมาก ก็ใช้ปัดๆไปก่อนเน้นสวยตอนแรก แต่เราไม่อยากเสียตังค์เยอะไง เราก็ใช้เท่าที่มีอ่ะ แต่ที่สำคัญที่ต้องซื้อก็คือแป้งกันน้ำกับอายไลเนอร์แล้วก็มาสคาร่านั่นคือ point คือถ้าพวกเธอแบบใช้มาสคาร่าหรือว่าอายไลเนอร์ที่มันแบบไม่กัน พินาศบอกเลย มาตา เราจะใช้ shimmer ปกติแล้วเนี่ย shimmer มันจะติดทนอยู่แล้ว มันจะไม่ค่อยหลุดอยู่แล้วเราใช้ palette ของลอแมนดีนะคะ ใช้นิ้วนะคะ ไม่ใช้แปรง มันจะติดทนกว่า กด เอาชานี้ด้วยนะคะนี้มันจะเป็น feel แบบว่า glitter ที่เหมือนมีกาว มันจะเหนียวมาก แปะลงไปบนเบ้าตา อันเนี้ยหลุดยากโพด แปะแปะทั่วๆตาตรงคิ้วหางคิ้วแปะแปะไปตรงเนี้ยให้มันดูแบบ festival อะงงปะเรียบร้อยเสร็จ ต่อมาเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ เราจะใช้เป็นมาสคาร่า Blow It ของน้องชัด ไม่เห็นคนใช้นี่เยอะมากเขาบอกว่ามันแบบกันน้ำสุดๆเบลเป็นคนที่ปัดมาสคาร่าก่อนกรีดอายไลเนอร์นะคะ เพราะว่าเบลจะกรีดแค่หาง เมื่อเราปัดมาสคาร่าหนาพอสมควรแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องจำเป็นต้องกรีดอายไลเนอร์ข้างในก็ได้ มาปัดมาสคาร่ากัน ปัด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 ให้มันแบบเด้งๆนะ
เป็นผู้หญิงก็ลำบากเหมือนกันนะ อ๋อผู้หญิง
คุณผู้ชายรบกวนด้วยนะคะ เวลาจะสาดน้ำใส่หน้าผู้หญิง เธอสงสาร makeup ที่ฉันตั้งใจทำบ้างไหม
อะไรเนอร์
ต่อมาอายไลเนอร์นะคะ มันจะมีสองด้านนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นด้านแบบสีน้ำตาลเอาไว้เขียนขอบตาล่าง อันนี้เป็นด้านหัวแบบอายไลเนอร์นะจ๊ะ ตาล่างเราจะเขียนแบบช่วงหางตาออกไปนะ จริงๆเราต้องเขียนก่อนทามาสคาร่าล่างนะเนี่ย ไม่เป็นไร เรามาผิดพลาดไปด้วยกัน ต่อมาอายไลเนอร์ขีดเลย ตาเต็มมาก เขียนคิ้ว ที่เขียนคิ้วของเรานะคะ เราจะใช้เป็นของแบรนด์อาชิตานะคะ ของพี่อาชินั่นเอง คือทุกรอบที่เบลเล่นสงกรานต์เบลใช้ที่เขียนคิ้วยี่ห้อนี้ตลอด เวลาเราทาใช่ปะเราก็บีบ แล้วก็แต้ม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 อย่างนี้ ก็วาดไปตามคิ้ว ตรงหัวตาก็ระบายเบาๆ ไม่งั้นคิ้วเธออาจจะเป็นปริงได้ ทำด้างนิดหน่อยแล้วกัน เรียบร้อย แต่เรื่องของเรื่องก็คือ เบลอยากได้ความอลังการอีกเล็กน้อย เราจะใช้ไฮไลท์ของ Rare Beauty นะคะ ซึ่งทนไหมไม่รู้ เน้นสวยตอนถ่ายรูป เพื่อความปัง เรียบร้อยเสร็จแล้ว ต่อมาทาลิปค่ะ ลิปที่เราทานั้น ลิปแบรนด์ BeBell เองค่ะ <laughs> จริงๆใช้ลิปอะไรก็ได้ที่มันแบบติดทนอะ
ไม่โชว์อะยังโชว์ไม่ได้
หาซื้อเอา คือไม่ได้ แพ็กเกจยังไม่ final ทาอีกนะทาข้างใน เสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นไง เดี๋ยวมาดู insert ค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาโชว์ outfit นะคะทั้งหมด 3 ลุคให้ทุกคนดูว่ามีลุคอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน คือทุกอย่างที่เราใช้จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเปียกใช่ปะชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะแห้งไว อันนี้เป็นชุดที่1เป็นบราบานเย็นนะจ๊ะ แล้วก็มี กางเกงบานเย็นเช่นกัน เป็นกางเกงแบบปรับความยาวได้ ซึ่งมันจะได้แบบไม่ได้ดูสั้นจนเกินไปนะคะทุกคน เราจะมีเสื้อคลุมเป็นแบบ เสื้อคลุมอลังการ เป็นมุกนะคะ มุกแบบอลังการ เป็นซีทรูเพื่อไม่ให้ดูโป๊เกินไป แต่ก็ยังโป๊อยู่นะคะ เราจะเป็นมัดผม 3 วันเลย ถ้าไม่มัดผมก็จะเป็นเหมือนแบบผีหัวทะเลแบบหัวสลายทะเลอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบต้องมัดผม เราจะมาเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นลุคแบบวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นบราอย่างงี้เช่นเคยนะจ๊ะ และนี่คือกระโปรงจ้ามีความแบบ festival สูงมาก วิงวิง see-through นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ข้างในกางเกงนะคะกางเกงว่ายน้ำขาสั้นที่จะมีความแบบปิดตูดปิดตูดนิดนึง อันนี้จะใส่คลุมตรงช่วงนี้อีกทีเพื่อไม่ให้โป๊กันไป ชุดนี้เราจะมัดผมธรรมดา แต่เราจะมีแว่นอันนี้ด้วยที่ใส่กับชุดนี้ก็คือ แบบอยู่นะ จบไปกับ outfit ที่2 outfit ที่3นะคะ อันนี้น่ารักมาก ชุดนี้น่ารักสุดๆ ชุดนี้จะเป็น feel แบบวัยรุ่นเมกา เป็นนี้ไหมพรมนะคะ see-through แล้วก็เป็นสีขาวข้างในเป็นชุดว่ายน้ำอย่างนี้เช่นเคย แล้วเราใส่กางเกงในด้วย ก็คือข้างหน้าเป็นแบบกางเกงในสีขาวเหมือนกัน แล้วก็ใส่กับกระโปรงสีขาวนะคะ ก็เป็นแบบกระโปรงผ้า ถักเปียด้วยความสีสันของยางนะจ๊ะ แล้วก็ยังไม่หมด <laughs> นี่คือ outfit ของเรา ไม่รู้ว่า final ออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ รอดูเลย
Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight?
It's no secret. All my friends already know. There's no
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์หน้าเราว่ามัน work ไหม
อืม
เป็นไงอ่ะ
กดดู ครบอยู่ครบ
เดี๋ยวลองแบบถูๆไหม ถูมันล้างหน้าเลยนะแก เป็นไง
ก็เหมือนเดิม
จริงเหรอ ไม่หลุดเลยเหรอ ไหน
ส่องกระจก
เชี่ย คือมันเอาจริงอะบอกตรงมันก็ต้องมีบ้างเนาะ ด้วยความที่รองพื้นของเราก็ไม่ได้กันน้ำนะคะ แต่ว่าทุกคนหน้ามันยังสวยอยู่นะ คือมันไม่ได้แบบแย่ สมมติอย่างที่เบลบอกก็คือเราพกอันนี้ไปด้วย อันนี้บอกทุกคนจะเห็นคือถูแบบถูมันล้างหน้าเลยนะ ถึงเวลามันก็เติมได้ นะ เลิศ มัน waterproof แต่ มันไม่ได้แบบ
กันถู
proof กันถูอะเข้าใจปะ สมมติแค่ราดโดนอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบยังแบบน้ำเป็นหยดๆ แต่ว่าถ้าถูอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการแบบหลุดได้อะไรอย่างงี้นะคะ นี่ก็คือเบลว่านี้ผ่านเพราะว่าหน้ายังแบบโอเค ก็เป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็รักษาความปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทย ค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย